สวัสดีทุกคนด้วยนะอุ๊ย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะพบช่องเจ๊จอยซอยแปดตอนนี้เราอยู่ในเรื่อง มือใครมีมีด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยอืม ไป
Ra ngoài không?
ฉันได้เป็นผู้เล่นดาวเด่นเย่
Hai một.
พี่โซปะ ตึก เงียบเงียบไว้นะ พอฉันโดนฝึกฝนมาดีนะเรียนตั้งแต่ อนุบาลหนึ่ง
Mang về cho Thái Lan những điểm số liên tiếp.
ไป ไปทำใครกันดี
Thành công ba set point và thắng
แบบเกิดมาคือจะแบบ ซาโบทานเลยเหรอ
Đó là một set đấu mà chúng ta thấy được bản lĩnh của người Thái.
ยังไม่ได้มาร์คเลย โอ๊ย
Tới ba set point
ยังไม่ได้
kẹp và khán giả
ยังแบบ ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
nữa và lần này người
คือทุกคนตอนนี้สีชมพูอะโหวตเราเว้ย และเราอะต้องโหวตสีชมพู
แม่
เราต้องฆ่าสีชมพู
พ่อตามไปที่ แม่ก็เรียน เอามากี่นิด
Địa điểm
เดี๋ยวเข้าเร็วเร็วเดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย มีคำหยาบ เราจะฆ่าใครดีนะ ไม่มีใครฆ่าเลย
ไป
ก็ผ่านไปอีกตอนหนึ่ง ว้า อุ้ยมิซาโบทาน ภารกิจสำเร็จหรอ จะมาใครดีอะ เราต้องอยู่กับ
Phát bóng của phụ công Gumila.
โหทำไมอะมา แล้วกว่าจะได้แบบ เออแบบฉันต้องรอคาโบทานแบบ โอ้ยคือแบบสีน้ำตาลอย่าพึ่ง ซาโบทานมันแบบเกิดขึ้นตอนไหนก็ได้แต่อย่ามาพึ่งเกิดขึ้นตอนนี้ ได้ปะ ฉันขอลอง ฉันเหมือนคนปกติเลยอะ
Sau khi kết thúc trận hai của ét vê Nam thì từ ngày ba mươi tháng tám đến ngày mùng một tháng chín,
โอ้ย สีม่วงยังไม่ตาย เฮ้ย
ครับผมเห็นครับคุณไม่ต้องมา
ไม่ต้องเลยครับสีชมพ
อะไรผมคุณไม่ต้องแก้ตัวคุณไม่ไดู้ เป็นครับ
ทุกคนหัวสีชมพูเลยเพราะสีน้ำตาล
ทุกคน ว่าไม่ได้เป็นครับ
สีชมพูนะคะ สีน้ำตาลเขาบอกว่า สีชมพูเป็นตัว ขมือบ
กูว่าแล้วไอ้
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์
ไม้ใส่อะคุณ
ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ ฉันไม่ได้ฆ่าใครเลย เอาดีๆ และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย